สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ แตนก็มาอยู่ในสวนผักของแตนนะคะ เคลต้นนี้นะคะ งามมากเลยนะคะ ต้นไม่สูงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาถูกแดดนะคะ นี่ อันนี้เป็นคะน้าอะไรเนาะ จำไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ เขาจะมีดอกๆขึ้นตามใบเขาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ใบ ตอนแรกแต่คิดว่าเป็นเอ่อ กะหล่ำดาวนะคะ ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆไม่ใช่กะหล่ำดาวละ ตรงนี้นะคะ เป็นมะเขือพวงที่ ปักชำนะคะ ตัดจากต้นแม่นะคะ มาปักชำ ตอนนี้ขึ้นดีเลยค่ะ ประมาณ แปดเก้า ต้นนะคะ ขึ้นดีมากเลย อันนี้เป็นมะอึ แต่เอามาจากต่างจังหวัดนะคะ เอามาหนึ่งต้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ผักอะไรเนาะมีกลิ่น เอามาจากบ้านเหมือนกันนะคะ จำชื่อไม่ได้ละ เอามาปลูกที่นี่ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเนาะ ใบอะไรนะ นึกชื่อไม่ออก ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นหอมแย้ของพี่บีนะคะ พี่ เอ่อ เป็นช่องพี่บีปลูกผักนะคะ นี่ ได้เมล็ดพันธุ์จากพี่บีมาตอนนี้ งามมากเลยค่ะ เกิดงามมากเลย มะระจีน อันนี้มะระจีน ลงไว้ ลงไว้ต่อเลยนะคะเพื่อนๆ ลงไว้ในกระถางบวบเลยค่ะ อะโวคาโดที่เพาะจากเมล็ดนะคะ ที่เพาะจากเมล็ด อันนี้มะนาวแป้นดกพิเศษนะคะเพื่อนๆ มาดูซิ ถอนหญ้าก่อน นี่มะเขือ เอ่อ นี่มะเขืออะไรเนาะ ลูกเล็กๆ มะแว้ง นี่ค่ะ อันนี้เป็น มะนาวแป้นดกพิเศษนะคะ ตอนมานะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ติดดอกนะคะ ติดดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ติดดอกแล้วค่ะ เริ่มติดดอกให้เราแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่ตัดมาจากในสวนนะคะ อันนี้ โอ้เพื่อนๆออกดอกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดให้หรือเปล่าเนาะ ที่มันเป็นโรคสนิมนะคะเพื่อนต้นนี้ เราไม่รู้ว่าเราตัดมาเนี่ย มันจะเป็นโรคสนิมด้วยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวรอชมกันต่อไปนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเพี้ย เพี้ยทั้งต้นเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีแก้แล้วนะคะ ติดดอกดีๆนะคะเพื่อน